หมดวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเรา จะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน
ก็เรียนเริ่มต้น แรกจนป หนึ่ง ถึงป หก นะคะ ก็เรียนที่โรงเรียน สหกรณ์นิคมเกลือ แล้วก็มาเรียนที่โรงเรียนอนาลัย จนจบมศสามนะคะ แล้วก็ มาเรียนที่โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยจนจบมศห้า แล้วก็ไปเรียน วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึงจนจบปกสสูง แล้วก็ไป ไปเรียน วิทยาลัยครูนครปฐมจบปริญญาตรี สาขาพละศึกษา ปริญญาตรีใบหนึ่งคือวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสุขศึกษา ปริญญาโท บริหารการศึกษาจาก มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุเข้ารับราชการครูตำแหน่งครูสองที่โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่ง ครูชำนาญการ ระยะเวลาในการที่อยู่ที่โรงเรียนนี้ สี่สิบเอ็ด ปีกับ สาม เดือน นับจนถึงเดือนนี้ ในการเป็นครูปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด การดูแลนักเรียนก็จะดูแลนักเรียนทุกคนด้วยความเท่าเทียมกัน ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง แล้วก็พยายามสั่งสอนเขาให้ปฏิบัติอยู่ในกฎระเบียบของสังคมให้ได้ เพราะฉะนั้นก็จะดุกับนักเรียนบ้าง แต่พอสุดท้าย นักเรียนก็เข้าใจหลังจากจบไปแล้วก็มีคนมานักเรียนมาบอกว่าเออครูได้อบรมสั่งสอนเขาให้เป็นคนดี ก็ขอให้ทุกคนนั้นมุ่งมั่น ในการที่จะดูแล นักเรียนซึ่งเป็นเยาวชนของเรา ดูแลนักเรียนให้เป็นคนดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนให้ได้ แล้วก็ให้ให้ความรู้แก่เขามากๆ เพื่อเขาจะได้ไปอยู่ในสังคมได้ อย่าง มีความสุข สุดท้ายครูอยากให้คุณครูทุกคน มีความสามัคคีกัน ดังที่เขาบอกว่าสามัคคีมีอยู่หมู่เจริญ ถ้าสามัคคีกันมุ่งมั่นทำงาน โรงเรียนเราก็จะเจริญก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ คำคมสุดท้ายคือปล่อยวางได้ใจก็เป็นสุข ค่ะ
เหลืออีกกี่วัน อีกกี่คืน ที่จะมีเธอ เหลืออีกกี่ลมหายใจ ที่จะได้เจอกับความสดใส เวลามีน้อยเหลือเกิน ที่ให้ฉันได้เตรียมหัวใจ ว่าภาพที่เคยเห็นไม่นาน จะเป็นแค่ความหลังไป ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และที่ย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ เสียไปมากมาย กับเวลา ที่มันเลยผ่าน เสียดายที่วัน
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน